ใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้ว ด้วยแอปพลิเคชัน BeCharger แอปพลิเคชันสำหรับผู้ใช้งานเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV net BeCharger ทำอะไรได้บ้าง ค้นหาตู้ที่ใกล้ที่สุด และตู้ที่ระบุ แสดงระยะทางไปที่ตู้ รองรับการชำระเงินผ่านแอป รองรับการชำระเงินผ่านบัญชีธนาคาร รองรับการชำระเงินผ่านบัตรเดบิตและเครดิต แสดงสถานะของเครื่องเพื่อสะดวกในการใช้งาน เก็บเงินสะสมไว้ใช้ในครั้งถัดไป วิธีใช้แอปพลิเคชัน BeCharger กดปุ่มสมัครสมาชิก กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และใส่รหัส OTP เพื่อยืนยัน กรอกข้อมูลส่วนตัว เลขบัตรประชาชน อีเมล วันเดือนปีเกิด ตรวจสอบความถูกต้องและกดยอมรับ ตั้งรหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จ่ายเงินง่ายๆ ด้วย 3 วิธี เลือกวิธีการจ่ายเงินได้ 3 ช่องทาง 1. จากกระเป๋าเงิน B Wallet 2. ผูกบัญชีธนาคาร และตัดเงินจากบัญชีธนาคาร 3. ตัดบัตรเครดิตหรือเดบิต วิธีที่ 1 เติมเงินผ่านตู้บุญเติม เข้ากระเป๋าเงิน B Wallet วิธีที่ 2 ผูกบัญชีธนาคาร กดเลือกบัญชีธนาคารที่ท่านต้องการผูกบัญชี เลือกผูกบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัว ตรวจสอบความถูกต้อง ใส่รหัส OTP เพื่อยืนยันตัวตน วิธีที่ 3 ตัดบัตรเครดิตหรือเดบิต กรอกชื่อเจ้าของบัตร หมายเลขบัตร วันหมดอายุ และรหัส CVV 3 ตัวหลังบัตร เลือกจำบัตรของคุณ เพื่อทำรายการได้เลยในครั้งถัดไป ใส่รหัส OTP ที่ถูกส่งไปยัง SMS ของท่าน เพื่อยืนยันการชำระเงิน วิธีค้นหาจุดติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV net เลือกเมนูแผนที่ เลือกตู้ที่สามารถใช้งานได้ใกล้คุณ กดนำทาง เท่านี้แอปพลิเคชันจะนำทางคุณไปยังเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV net วิธีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า จอแสดงผลหน้าสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV net แสดงสัญลักษณ์พร้อมใช้งาน นำหัวชาร์จของสถานีชาร์จมาเสียบเข้ากับปลั๊กชาร์จของรถยนต์ กดปุ่มชาร์จที่หน้าแอป BeCharger สแกน QR Code เลือกจำนวนเงินที่ต้องการชาร์จ เลือกวิธีการชำระเงินได้ 3 ช่องทาง เมื่อชำระเงินเรียบร้อย หน้าจอจะแสดงสถานะ Charging ในขณะชาร์จ หน้าจอแอปจะแสดงเวลาเริ่มชาร์จ สถานะการชาร์จ และระยะเวลาที่เหลือ ซึ่งสามารถกดหยุดการชาร์จได้ด้วยตนเอง เมื่อชาร์จเสร็จ หน้าประวัติจะแสดงข้อมูลการใช้งาน วันเวลาที่ชาร์จ และจำนวนเงินที่ใช้ วิธีตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว หน้าเมนูตั้งค่า คุณสามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้จากหน้านี้ เช่น เปลี่ยนรหัสผ่าน BeCharger จะช่วยทำให้การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของคุณสะดวก ง่าย รวดเร็ว อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะครับ